สวัสดีครับเกษตรสาระดีๆมีให้ที่ raincotton ครับคลิปนี้เป็นคลิปถัดมาจากการดูแล ลำไยหลังดอกบานนะครับวันนี้ผมจะมา บอก step ต่อไปในการผลิตลำไยของบริษัท raincotton นะครับก็คือหลังจากดอกบานหมดเสร็จหมดละหลังจากที่เราใช้ฟุตสตรีมกับโบโลเนีย เอ็ม โอ ไปแล้วนะครับก็จะเป็นการ ดูแลผลเล็กหรือว่าหัวไม่ขีดจนมาถึงณตอนนี้นะครับก็คือเป็นระยะแบ่งเซลล์ของลำไย เราจะใช้ ซินเนแจ็คหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ อ่าเรนพาวเวอร์ นะครับเพื่อป้องกันการคายสารนะครับแล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งของบริษัท raincotton ก็คือเราจะเริ่มแต่ง คัดช่อนะครับตั้งแต่ดอกสุดท้ายบาน นะครับแล้วเราจะมาดูว่าการติดผลเป็นยังไง นะครับเพราะว่าลำไยเขาจะคัดลูกอยู่สองครั้งนะครับครั้งแรกก็คือหลังจากถัดจากเนี้ยเขาเรียกว่ารุ่นมะเขือพวงนะครับที่เรากลัวๆกันเราจะคัดไอช่อเล็กออกก่อนเราจะได้ช่อโตๆลองมาดูกัน นี่ครับอย่างเงี้ยเราสามารถไว้ได้ นะครับสุดท้ายแล้วเราไว้ได้หมดเพราะว่าเทคนิค เราไว้พวงหนึ่งก็ระดับแปดสิบลูกนะแล้วก็โตทุกลูกเหมือนกัน เราจะคัดช่อที่ อ่าอย่างนี้ดีกว่าอ่าอย่างนี้ง่ายเห็นไหมครับ อันนี้ภาษาลำไยเรียกว่าหูช้าง ถ้าช่อนี้ออกช่อนี้ไว้ เราเทคนิคของเราเราไม่ตัด ปลาย ยอด ปลายช่อนะครับเราก็จะไว้หมดเลย ลองจำต้นนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเผื่อตอนเก็บผลผลิตแล้วเราลองมาถ่ายดูว่าเขาจะได้ตามผลตามนี้ไหม ครับ อ่าแล้วต้นนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งวันที่ เข้ามาทดสอบตอนดอกบานดอกสุดท้ายผมได้หว่านเรนโพสเข้าไป ก็เป็นการประหยัดต้นทุน ครับในสถานการณ์ที่ลำไย ราคาค่อนข้างไม่ค่อยดีเป็นการลงทุนที่ต่ำลงไปอีกนะก็เรนโพสก็ช่วยในการคายสารด้วยนะครับเพราะมันเป็นอินทรีย์วัตถุ นะ
เดินเดินพี่ก็เดินแต่ง
แปลงนี้อา อายุ ห้าปีเข้าหกปี ครับก็ได้มาตลอดออกทุกปีนะครับ ลำไยเราไม่ค่อยโทรมเพราะเราทำเทิร์นดอกอยู่ละ ใบเขาจะมีเลี้ยงลูกเยอะ ต้นเขาจะไม่ค่อยโทรมก็ออกทุกปีครับแปลงนี้ ชุดนี้เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะออกยากนะครับเพราะว่าฝนมาตั้งแต่เมษาเลย ก็จะมีเห็นบ้าง ที่ว่าต่อปลายตรงนี้นะครับ อ่า ต่อปลายตรงนี้ แต่เราก็มันไม่ได้หลุดเยอะจนแบบหายไปทั้งต้น อืมแต่ส่วนมากไอ้ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาจะออกเป็นสะเดาเหมือนที่ผมบอก อยู่ๆใบแก่ก็ออกเป็นดอกเลยมันจะเพี้ยนง่าย ครับ อ่าลองดูบรรยากาศรอบๆครับอ่าต้นนี้แต่งละ ต้นนี้แต่งแล้ว แต่ก็ยังไม่หมด ชาวสวนเขายังเหลือไว้ให้ผมแต่งอยู่ครับ ไม่รู้เข้ามาแล้วเขาจะบ่นหรือเปล่าว่าใครมาแต่งลำไยฉัน อ่าเห็นไหมครับเราก็จะได้ช่อสวยๆมาละ นี่เราก็สามารถไว้ได้หมดเลยเพราะเราคัดไว้ให้เขาก่อนก่อนที่เขาจะคัดเองโดยถ้าเขาคัดเองมันช่อพวกเนี้ยจะร่วงเยอะ แต่ช่อที่ผมตัดไปมันจะจะคงอยู่ ครับการเก็บการอะไรมันก็จะยาก เพราะท่ออาหารเขาจะเล็กกว่า การส่งน้ำอาหาร ไปเลี้ยงลูกมันจะน้อย เราก็ไว้ได้ช่อหนึ่ง นี่ก็โลหนึ่งนะครับนี่ประมาณโลหนึ่ง ต้นนี้ร้อย ร้อยอ่า สิบช่อสิบโลร้อยช่อร้อยโล ต้นนี้ก็มีเบียดเบียดเจ็ดสิบโลแปดสิบโล ครับ อ่า โอเคเดี๋ยวระยะต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอะไรอีกนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับเกษตรสาระดีๆครับผมสวัสดีครับ